มาแล้วครับรถด่วนเจ็ดสิบห้านะฮะ ก็กำลังจะผ่านสถานีชั่วคราวขอนแก่นนะฮะ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะฮะพอคลอมานิดมั่นสลุงนะทำมานะฮะวันนี้ <laughs> พอขอรอมานิดเปิดวีทักทายนะครับ <laughs>